นะสมดีกระดุพี่น้องเอ้ย อาหารเที่ยงได้ได้แต่ซำนี้พี่น้องอาหารเที่ยงเฮา
กระตะเลบวงเลเจาะเลย
กลับทักทายสบายดีสบายดีตอนเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดตะกูทุกคนพี่น้อง คลิปนี้ยังติดกับมันต้นคือเก่าพี่น้อง อย่าฝ่าวเบื่อกัน แต่ว่ามื้อนี้ถือว่ามื้อสุดท้ายของมันต้นของเอื้อย สิบสองโมงจังหน่อยถือว่าแล้วเลยพี่น้องสำเร็จ แต่ว่าตอนนี้ยังแต่งกินอาหารเช้าอยู่ เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ ค่อนข้างจะ มืดครึ้มฝนจะตกพี่น้องเอ้ยป๊อดโต เฮาก็ได้เป็นแม่ครัวคือเก่า สองคนสามคนสามคน บันชวน สบายดีอาหารก็ อาหารคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เนี่ยมีปลา สองโตนี่ปลาแบบมาใหม่ ปลานิลนี่สองเทื่อกินอะไรสามเทื่ออะไร ปลาตัวนี้ ปลาหยังวะ ลืมเลย ปลาปากบ่พี่น้อง สองโตนี่นะ ตัวนี้น่ะลาบคือเก่า ลาบ ตัวเดียวเมื่อวานนี้ สองโตเฮ็ดลาบมื้อนี้เฮ็ดตัวเดียว แต่กาตัวนี้นี่สิตัดตัดแล้วก็ ต้มพี่น้องเอ้ย ต้มพาทีมงานกิน ยังล้างถ้วยล้างจานตอนเช้าๆ แล้วก็ทีมงาน สี่ห้าหกคน ไปตับ อันน่ะไปตัดลำ ลำมันต้นคือเก่า เฮาแต่งกินป๊าบัรยากาศบรรยากาศเบิ่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ หนาวแต่เช้าเลย มื้อเช้านี่ตอนห้าหกโมงหกโมงเช้า ฝนตกแยะๆๆอยู่ตอนห้าโมงเช้า อืมเสียงนกเขาดังทางน่ะ เสียงนกเขา แล้วก็ต้มน้ำก่อน อ๋อมีแต่เล่นกับเล่นพี่น้องเอ้ย ฤดูกลมันต้นนี่กินแต่ลาบปลาอย่างเดียว บ่มีอาหารอื่นที่จะกินคันบ่แม่นปลานี่ไก่คันบ่แม่นไก่นี่ปลา ได้กินตลอดเลย ตัวนี้น่ะสิต้มตัวนี้ หรือว่าแกงเอา ตัดเป็นตอนเป็นตอนเลย ตัวนี้มันเทื่อก็ไว้กินตอนเที่ยง <laughs> เฮ็ด นั่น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  หมักเผ็ดเข้าตาเลย เผ็ดเข้าตาแล้วเผ็ดเข้าตาแล้ว มื้อนี้น่ะอยากให้แล้ว ส่วนเอื้อยแล้วก็มื้ออื่น มื้ออื่นก็ พักผ่อนเอ้ย มื้ออื่นให้ทีมงาน ทางเมียแล้วก็แม่กับเอื้อยเพิ่นไปตัดลำมันต้นของ ของข้อยก่อนแล้วก็ค่อย บางเทื่อก็สิเข้าเมืองไปซื้ออาหารพี่น้องอาหารการกินบางเทื่อก็ซื้อปลาซื้อผักซื้ออิหยังต่างๆ พอได้ให้ทีมงานกินมื้ออื่นนี่นะ มื้อฮื้อถ้าฝนบ่ตก เริ่มต้นสวนมันต้นของบ่าวลิดเลยพี่น้องเอ้ย ขายคือกัน <laughs> ฮ้อนเงินแล้วพี่น้องบ่มีเงินสิใช้แล้วก็เลยแบบ จัดการไปเลย ได้ก็สู้ก่อน เศร้าแล้วตานะ เอาปลาลงหม้อ การพักลาบก็สำเร็จแล้วได้พี่น้อง พักลาบสำเร็จแล้ว ต่อไปมีแต่ ซุปเลยได้บัดนี้ได้ สีมือบ่าวลิดคือเก่าเมื่อวานนี้บ่เหลือหยังเลยช่องโต แต่มื้อนี้ลองคือเก่าว่าสิ แซ่บได้จังได หน้าตามื้อนี้กับเมื่อวานมันจะต่างกันเท่าใด <laughs> เบิ่งนำกันพี่น้อง ตัวเดียว ก็ยังมี ต้มปลาอีก ตอนเช้ามื้อนี้มีแต่ปลานะเมื่อวานนี้กินเห็ดบดเด้ มื้อนี้มีแต่ปลาอย่างเดียวเลย กินลาบปลาเด้อพี่น้องเด้อ มาลองนำกันคือเก่า น้ำสิหลายพุ่นบ่นี่ ป๊าดเหนียวคักคือเก่าพี่น้องเอ้ยอืมลาบปลาตอนเช้าอันนี้เราตักไปแล้ว อันนี้เราแบ่งให้น้าสาวเราบ่กินเผ็ดนี่ต้มก็คือกันเราแบ่งให้น้าสาวก่อนแล้วน้าบ่าวน้าสาวกับน้าบ่าวเราบ่กินเผ็ดเพราะว่าเราเป็นกระเพาะหรือว่าบ่สบายด้นเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้แหละเราสิใส่เพิ่มอีกจำพวกอันน่ะเผ็ดหรือว่าเกลือแป้งนัวเราจะเพิ่มแบบเมนูต่างหากนะแบบให้มันต่างกับตัวนี้ตัวนี้แบบมันยังจืดจางหน่อยนึงตัวนั้นน่ะต่างหากอันนี้คือกันเราจะเติมอีกตัวนี้หลายคนคลำพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้คือกันคันมีเห็ดบดนี่โอ้เห็ดบดน้าสาวเพิ่นบ่กินถ้าใส่กับอันน่ะมักผักอ้ายเคยอีกบ่กินมักผักนะยากคลำหลายคนนี่ถือว่าสุกแล้วตัวนี้นะแกงป่าต้มปลาตักนะมาแล้วเอาลาบปลาของเฮาก็สิแล้วแล้วได้พี่น้องเอ้ยใส่ผักใส่ข้าวคั่วเรียบร้อยแล้วนี่ได้พอกินอยู่บ่พี่น้องนี่หน้าตาของลาบปลามื้อเช้านี่ก็ประมาณนี้แหละอ่าติโถมาเอาจากบาทซีมก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ซีมบ่ได้นี่คำใหญ่ๆเลยนี่บ่เอาคำใหญ่แล้วบ่ได้มันเคยเลยคือไอ้เต็มว่ามันเคยอืมปื๊ดความแซ่บความนัวบ่มีทิฏฐิฝีมือบ่าวลิดพี่น้อง <laughs> ย่องตัวเองบัดนี้มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้านำกันเดี๋ยวสิเอิ้นทีมงานก่อนเอิ้นทีมงานพากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยสิเอิ้นเป็นภาษาบรูเลยจ้าโดยเด้อจ้าโดยเด้อห่านได้ยินเลยจ้าโดยก็คือทุกคนอาจจะฮู้เนาะทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยจ้าโดยก็คือกินข้าว เอฟ ซี หลายคนอาจจะฮู้ดอกพี่น้องเอ้ย และก็ยังคั่วนะ ลาบปลาให้น้าสาว เราบ่กินดิบ บ่กินเผ็ดแต่ก็บ่กินดิบอีก ต้องคั่ว คั่วตัวนี้แล้วแหละคั่วอีก ให้อ้ายเขยอ้ายเขยก็บ่กินดิบคือกัน โอ้โตพี่น้องเอ้ย ยากได นี่ ต้มปลานี่ต้มปลา นี่ อันนี้น่ะสิคั่วให้อ้ายเขยอีก อ้ายเขยน่ะกินเผ็ดแต่ว่าบ่กินดิบ น้าสาวบ่กินเผ็ด บ่กินดิบ ก็เลยแบบคั่วต่างหากอีก โอ้ทีมงานพากันมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ เกมกินข้าวเลยเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่ง ซองมอลิดณตอนนี้ มากินข้าว กินลาบปลาตอนเช้านำกัน มามาพี่น้องมา แซ่บนำกันมา ทีมงานมากันครบแล้ว นี่ตอนเช้ามื้อนี้
Đấy, nhà lộ buồn nhà lộ buồn trên
เอาก่อนเลยนะชุมดี ชุมดีจ้ากันชุมดี
ระยะมันเนาะ นี่ละ
ชุมดีเปลี่ยนบอลแล้ว
เออประกาศเปียรหงเปียรหงตรย
Nè,
มาเอาทางนี้ อืม
nè lục bọt hả?
เห็นไหม
Hả?
โอเคพี่น้องเอ้ยหลังจากกินข้าว กินปลาอิ่มคือเก่ามื้อนี้ นี่ก็ภารกิจของเฮา นี่ขาดบ่ได้ <laughs> ทุกๆเช้าพี่น้องเอ้ย เอาติดตามพร้อมกัน มื้อนี้หวังว่าสิแล้วประมาณ ตอนเที่ยง แต่ว่าภารกิจเฮาสิแล้วหรือบ่ตอนเที่ยงติดตามพร้อมกันเนาะนำกันพี่น้องเอ้ย อื้อ อื้อ โอ้ยเก่ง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 เอาเอา <laughs> เอา นี่บ้า เอาแล้ว บ่ได้เอ้ย เอาไหม มีวิธีแก้ อ๋อหัวมันใหญ่เด้อ เอาอีกเอาอีกเอาอีกอุ้ยหักแล้ว
อุนมปิเกอย่าบายมาด้านกวายลงมาไปอันไปอยากเทียมโปรย
ปอดใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
อันเป็นเออกะกอน
สำขาเลย
แม่นโต
นี่แหละสานะสาน้ำคุดนี่แหละ
สั่นแขนไปมาช่วงมาตุ้มรักมาริกาเนี่ย
มื้อนี้เฮางัดกันหมดแล้วได้พี่น้องมีแต่ขุดขุดเอาเลยเด้ขุดทันคือแล้วขุดบ่ทันคือบ่แล้ว
โบวันไปอุ้ยข้าวรักต่อจ้า แผ่นปลูกอยากมาลงมาสิ ผ่านละจ้าเตลุง มา
โอ้ย ไปเดี๋ยวคนขึ้นรถไถอืมงัดกระเบิดแล้วสิขุดกระเสียมบ่พออืมอืมอืมอาชอบเหรอนะสมดีกระดุพี่น้องเอ้ย
ทะเลค่ะ
โอ้บุญป้าตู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 มามาป้าตัวปานบอมตอนนี้เต็มเลยสิครับออกไปบอนแคมชวนบอนฮาวายมันต้น บัดนี้ขับมาฮอดบ่อนแคมสวนนะบ่อนไว้มันต้น พอเพิ่นตัดไว้นี่ตลอด จะคอยคนบางคนก็ขุด
เหนื่อยปืนเหนื่อย
แซงไหมซิมดิ คนลงนะแม่
ลงแม่
เมื่อวานนี้คันหนึ่ง เบิดส่วนอีกคันหนึ่งเต็มหรือบ่
ดีคนเจ๊ดีใช่ เอาละเราจะเดี๋ยวป้องละ
อ่ะป้องอ่ะป้องอ่ะป้องอ่ะแซง
โอ้เหนื่อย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 
มื้อนี้มีฝนตกทุกคนนะโอ้ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว เอาเห็นก้อย เอาซอเต็มซอเต็ม เที่ยวที่สาม อีกหน่อยอีกหน่อยหนึ่งประมาณชั่วโมงปลายมันก็เบิด เจ้าขุดเขาเจ้าขุดนี่นะ ออกแล้วช่องเที่ยวแล้วพี่น้อง ป๊อได้หลายเติบ
จังจัง
แล้วก็ทีมงานผู้ที่ขุดน่ะเขาเจ้าว่าเร่งให้เบิดได้บ่เบิดก็ให้เบิดแล้วเขาเจ้าว่า พอดีให้แล้วคาบเที่ยงเลย ประมาณสิบสองโมงครึ่งเขาเจ้าว่าแล้วหั้นนะแล้วแล้วก็มีแต่ท่าขึ้นรถ หลังจากขึ้นรถแล้วมันแต่เฮาพากันเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเฮาบ่อยากแบบเสียเที่ยวตอนแรกหั้นนะเลยแบบเร่งให้เบิดเลย แต่ว่าตอนนี้เวลาก็สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้ละเที่ยงแล้วแต่ว่าทีมงานจะเร่งให้เขาเจ้าเร่ง <laughs> เฮากับเด็กน้อยนี่นะเขา ชมดีมีแต่คนอย่างเดียวเลยขับรถไถเลยก็เอาขึ้นรถแล้วก็คนออกคนออกเลยพี่น้อง แบ่งภาระ <laughs> รอบนี้คือเที่ยวสุดท้าย เขาเจ้าขุดเบิดแล้วพี่น้อง ขุดเบิดกันแล้วมีแต่คน รอบสุดท้ายคนออกนี่กันแล้วเลยได้ มีแต่ท่ารถมาเอาขึ้นรถ ถือว่าแล้วเลย ส่วนตัวนี้ส่วนที่สอง กำลังคนขึ้นรถอยู่ อืม เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ถือว่าพักกินข้าวหรือว่าแล้วเลยยังแต่ท่ารถมาหับตอนนี้เวลาก็หนึ่งโมงครึ่งหิวข้าวผู้ใดก็ได้มาเบิ่งอาหารการกินของเราตอนเที่ยงสิมีหยังแหน่พี่น้องอาหารเที่ยงมีปลาทูปลาทูไอ้เคยเพิ่นซื้อเมื่อกี้นี่จากตัวสองสี่หกแปดแปดโตกำลังต้มน้ำอยู่แต่ว่าลมแห้งไฟมันบ่อยากลุกปานใดเขาเจ้าพากันมาแล้วมีนั่งท่ารถนี่แหละสำเร็จเบิดแล้วคนก็สำเร็จตัดอันนั้นมันต้นก็สำเร็จมีแต่ท่ารถมาอาหารสุกพอดีแล้วปลาทูใส่กับเห็ดบด
เห็ดบดกับปลา
เห็ดบดกับปลาบ่เรียบดเห็ดบดอาหารเที่ยงได้ได้แต่ซำนี้พี่น้องอาหารเที่ยงเฮา
กระตะเลบวงเลเจาะเลย
วัดปลา
คักๆๆอ้าวแล้วแล้วแล้วพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อ
นี่
มาเด้อปะแก้วปะแก้วปะแก้ว
อืม อืมมามามา
ไอ้เด้อ
ทางนั้นพากันเริ่มนะ
เดี๋ยวมาแก้ว จ้าเด้อจ้าเด้อ
มามามา
ป่าลังไปใช้เจาะเดินเราอย่างนี้เจ้เรียนแต่ไม่เยอะอื่นเนี่ย
อืม เอ้าพี่น้องเอ้ยก็กินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวพากันอิ่มแล้วพี่น้องป้าลมเย็นสบายตอนนี้เวลาก็สามโมงกว่าสี่โมงกว่าๆถ้ารถรถก็กำลังสิมาฮอดแล้วพี่น้องก็คลิปวิดีโอนี้พี่น้องก็จะฝากสำนี้ไว้ก่อนฝากถ้าติดตามรับชมคลิปต่อไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนี้ต่อไปส่วนของข้อยแหละของบ่ลิดแหละพี่น้องเอ้ยว่ามันจะหลายส่ำใดหรือว่าอาหารการกินไปติดตามนำกันพี่น้องเอาคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย